วันนี้นะคะ เราจะไปดู ลูกน้อง ทำ Big Cleaning บ้านใหม่กันค่ะ โดยที่เราจะเอาเสบียงไปส่งลูกน้องด้วยนั่นก็คือ กาแฟเย็นเย็นเข้มเข้มตามออเดอร์ที่ลูกน้องสั่งมา แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้กาแฟทั้งหกเจ็ดแก้วนั้นอยู่ที่ไหน อยากรู้ไหมเดี๋ยวตอนที่เอาไปให้เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันทีว่าเก็บไว้ตรงไหนกัน <laughs> ไปจ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงหน้างานที่ทีมงานเรา Big Cleaning อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากาแฟเข้มๆไปเสิร์ฟ แล้วดูซิว่า เราขนมันมายังไง นี่คือที่เก็บ มันคือพื้นที่ ไม่เป็นไร ความเข้มยังเหมือนเดิม ปลอดภัยสุด อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ถ้ากาแฟหมดก็เอานิ้วเติม ทำอยู่คนเดียวเหรอคะ อืมรวมกับทีมคนเดียว ค้นหาตั้งนานว่าบ้านอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่ได้เห็นจากหน้าบ้านนะ นู่นเห็นหัวสะพาน ตามติดชีวิตหญิงเอี่ยมวันนี้นะคะ ทีมงานเราอยู่กันที่บ้านใหม่ด้านหลังนี้นะคะ บ้านใหม่หลังนี้นะคะ เป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ที่ลูกค้าไว้วางใจให้เราเข้าดูแลทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าอยู่นะคะ พื้นที่ภายในบ้านนะคะ จัดสรรได้อย่างเหมาะสมและลงตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าทีมงานทำอะไรกันบ้างค่ะ ตามไปเลยค่ะ ว้าว นี่ เป็น shower หรือเป็นกระจกสองหน้าเลยนะ วิ้งเลยนะ <laughs> ใส่กิ๊กจ้ะเขายังติดตั้งไม่เสร็จเนาะแต่เราก็ทำความสะอาดไว้ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานค่ะ ในส่วนของช่องลมตรงนั้นนะคะ เราก็ต้องเช็ดนะ ถึงจะเป็นของใหม่ก็เปื้อนฝุ่นนะคะ เพราะว่าเขาจะติดตั้งก่อนที่จะติดสุขภัณฑ์อื่นๆ มันก็จะมีฝุ่น นอกจากเราจะปัดกวาดถูแล้วเราต้องขูดสีออกด้วย เพราะว่าเม็ดสีเหล่านี้เวลาที่เราทำความสะอาดพื้นเสร็จแล้วถ้าเราไม่ขูดออกมันจะยัง แสดงเป็นจุดๆๆอยู่ค่ะ ค่ะและสำหรับภารกิจทำความสะอาดบ้านใหม่นะคะสไตล์มินิมอลในวันนี้นะคะทีมงานก็ได้ทำความสะอาดได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงเอี่ยมนะคะ และหวังว่าหญิงเอี่ยมนะคะแม่บ้านมืออาชีพจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทุกท่านนะคะที่เลือกใช้บริการจากเรานะคะสนใจงานทำความสะอาดจากแม่บ้านหญิงเอี่ยมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ห้า นะคะหรือทางช่องทางอื่นๆได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะหวังว่าคลิปหน้านะคะคงได้เจอกันใหม่แล้วเราก็จะฝากผลงานดีๆไว้ให้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ